เอามาคอยดูนะครับอีก5วันนะครับนักวิชาการออกมาเตือนภาคอีสานจะอ่วมนะครับ ภายใน5วัน นะครับโดยเฉพาะวันที่ 18 19 กันยายนนี้นะครับจะมีพายุแล้วก็ฝนเข้านะครับแล้วก็จะมีน้ำไหลหลากมาจากภาคเหนือ นะครับจากเชียงรายแล้วก็อำเภอแม่สายนะครับดังนั้นขอให้ประชาชนที่อยู่ ริมตลิ่งหรือริมฝั่งโขงนะครับขอให้มีความระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งมีหลายจังหวัดมากที่มีพื้นที่นะครับติดกับแม่น้ำโขง นะครับเชียงรายตอนนี้อ่วมแล้วก็แม่สายอ่วม และมันจะเคลื่อนนะครับน้ำจะไหลลงมา สู่ภาคอีสาน ซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรง นะครับในประเทศไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศลาว มวลน้ำนี้จะมาหลายทิศหลายทางครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือประเทศเพื่อนบ้านแผ่นดินใหญ่ปล่อยน้ำมาอันนี้คือปัญหาหลักแล้วก็ฝนตกทุกวัน นะครับฝนตกไปปรอยทั้งวันหรือตกหนักเนี่ยก็คือปัญหาใหญ่เลยนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุพยาทิตนะครับ เป็นผอ.ศูนย์การเปลี่ยนแปลง สภาพ ภูมิอากาศนะครับ มหาวิทยาลัยรังสิตท่านได้ให้ออกมาสัมภาษณ์กับรายการ นะครับ บอกว่า ภาคอีสานเนี่ยอีก5วัน 5 วันนะครับท่านดร.เพิ่น ได้บอกว่าอีก5วันภาคอีสานนะครับเตรียมรับมือ กับมวลน้ำมหาศาลที่จะไหลมาจากภาคเหนือหลักๆเลยนะครับก็คือ มาจากจังหวัดเชียงรายแน่ๆนะครับมาจากอำเภอแม่สายแน่ๆครับเพราะว่า มันจะใช้เวลาไหลจากภาคเหนือมาสู่ภาคอีสานเนี่ย ประมาณ5วัน ครับท่านดร.ได้บอกว่านะครับจุดเริ่มต้นหรือเส้นทางของมวลน้ำเนี่ยหรือแม่น้ำเนี่ยนะครับมันมาจากไหนบ้างเอาหนึ่งแน่นอนจากเชียงราย นะครับจากอำเภอแม่สายก่อน อำเภอแม่สายเนี่ยนะครับก็จะไหลมาอันดับแรกเลยคือต้องผ่านอำเภอ เชียงแสน เชียงแสนก็ไหลมานะครับมันจะมีจุดตัดแม่น้ำโขงแล้วก็จะเป็นแม่น้ำรอง นะครับแม่น้ำรองลงมาก็คือแม่น้ำกก แม่น้ำกกเข้าไปไหนครับแม่น้ำกกจะเข้าไปจังหวัดเชียงรายนั่นนะครับปัญหามันคือเมื่อฝนตกหนักหรือประเทศเพื่อนบ้านแผ่นดินใหญ่ปล่อยน้ำลงมาเนี่ย บวกกับฝนตกหนักตลอดคืนเนี่ยนะครับ น้ำมันก็ลงสู่แม่น้ำโขง นะครับ เสร็จแล้วมันก็ไหลเข้าแม่น้ำรองที่เชื่อมต่อกันก็คือแม่น้ำกก ดังนั้นไม่แปลกใจเลยครับ อำเภอแม่สาย โดนน้ำท่วมหนัก แล้วก็จังหวัดเชียงราย เนี่ยแม่น้ำกกมันไหลเข้าเชียงราย นะครับแต่ต่อจากนี้ต่อไปนะครับแต่เมื่อที่ผ่านมา 4-5 วันเนี่ยอ่วมหนัก หนักมาก แต่หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้จากการบอกเล่าของนักวิชาการเนี่ยนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีเนี่ยบอกว่าอีก5 วัน น้ำมวลน้ำเหล่านี้มันจะระบายลงสู่แม่น้ำโขง มันจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงและก็จะเดินทาง5 วันมาภาคอีสาน ผ่านนะครับแม่น้ำโขงเนี่ยเริ่มแรกคือแม่สายก่อนมาอำเภอเชียงแสนเสร็จแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จังหวัดและอำเภอที่จะโดนก่อนเพื่อนเลยนะครับภาคอีสานนะครับจากการวิเคราะห์นะครับของดร.รองศาสตราจารย์ดร.เสรีเนี่ยของว่า เชียงคานครับจังหวัดเลยนะครับอำเภอเชียงคานเนี่ยเชียงคานเนี่ยนะครับเป็นอำเภอที่มีคนไปเที่ยวมากมาย นะครับ มีคนไปเที่ยวมากมายและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ คนต่างจังหวัดหรือคนต่างประเทศเนี่ยไปซื้อของไปเที่ยวไปพักผ่อน นะครับเพราะว่ามีภูมิประเทศเนี่ยติดแม่น้ำโขง นะครับไปชมหมอกชมทิวทัศน์ตอนเช้าตอนเย็นมีร้านขายอาหารอร่อยๆนะครับ อำเภอเชียงคานจะเป็นอำเภอแรกที่โดนน้ำท่วม และแม่น้ำโขงจะหนุนสูง นะครับนี่คือจากการวิเคราะห์นะครับ ของนักวิชาการ เชียงคานนะครับจะได้รับผลกระทบไม่ว่าจะบ้านเรือน นะครับตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับตอนนี้ น้ำก็เริ่มไหลมาแล้วนะครับ บ้านเรือนไร่นานะครับ สิ่งปลูกสร้างต่างๆตอนนี้โดนน้ำท่วม นะครับ กำลังได้รับความเสียหาย จากการบอกเล่ามานะครับจากการบอกเล่ามาเขาบอกว่าแม่น้ำโขงตอนนี้1 ชั่วโมงเนี่ยน้ำจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2-3 เซนต่อ1ชั่วโมง นะครับสูงสุดก็ประมาณ1 เมตร ก็จะไหลผ่านไปเลยครับโน่นครับจังหวัดเลย ผลกระทบประมาณว่าจังหวัดนครพนมจังหวัดหนองคาย มุกดาหารไล่ไปครับอุบลราชธานีเนี่ยลงมาเนี่ย นะครับ 3-4 จังหวัดนี้คือได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน นะครับและทีนี้นะครับ แต่ นะครับ นักวิชาการบอกว่าไม่ต้องตกใจมากเพราะว่าอะไร เพราะว่า ถึงน้ำมวลน้ำจะมาเยอะนะครับแต่แม่น้ำโขงไม่ใช่คลองน้ำหรือคลองเล็กๆที่จะมาแล้ว ล้นตลิ่งทันทีนะครับไปท่วมทันทีนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าแม่น้ำโขงเนี่ย จากการวิเคราะห์คือแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ใหญ่และกว้างมาก ครับและลึกมาก ตอนนี้ไหลเชี่ยวมากครับแรงมาก นะครับเรือประมงในห้ามออกเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อน้ำมาแม่น้ำโขงเอาอยู่ครับคือมันสามารถอุ้มน้ำแล้วก็ไหลเร็วมากระบายไปเร็วมาก มันกว้างมากนั่นเองมันไม่ได้มาเยอะแล้วก็ท่วมแล้วก็ออกเลยนะครับคือมันจะออกไปก็จริงแต่มันจะออกไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็ยังท่วมอยู่ เชียงคานและจังหวัดเลยตอนนี้เนี่ยผลกระทบแล้วเริ่มลงมาแล้ว เริ่มท่วมแล้ว แต่ยังไม่ได้สูงมากเท่ากับอำเภอแม่สายแล้วก็จังหวัดเชียงรายคือท่วมไร่นาจริงท่วมบ้านเรือนจริง นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ท่วมแบบ สร้างความเสียหายจน หนีไม่ทันนะครับตอนนี้คือประชาชน นะครับ ได้อพยพ นะครับ ครัวเรือนไปอยู่ที่สูงหรือไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ย้ายสิ่งของที่มีค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ขนไปอยู่ที่สูงนะครับหนีน้ำที่มันอยู่ใกล้ตลิ่ง นะครับใกล้ที่พื้นที่ที่จะท่วมได้ นะครับอันนี้คือการวิเคราะห์นะครับแล้วก็นะครับ ชาวจังหวัด เลยเนี่ยเชียงคานเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้เข้ามาเยอะ นะครับตอนนี้สัญญาณเตือนบอกแล้วนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับได้ออกมา เตรียมรับมือมวลน้ำมหาศาลที่จะมาแล้ว คือเป็นการป้องกันไว้ มีการเรียกประชุมคณะ กรรมการจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการรับมือของน้ำและก็ฝนตกเนี่ยว่าจะมีการป้องกันอย่างไรและมีการอพยพล่วงหน้าแบบไหนมีการเตือนแบบไหนคือตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเนี่ยครับมีการเตรียมการดีมากเรียกข้าราชการที่มีเกี่ยวข้องเนี่ยครับเข้าไปประชุม นะครับถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดีนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้อง เฝ้ามองระวังเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด นะครับ ทีเนี้ย เมื่อน้ำไหลมาแม่น้ำโขงเนี่ยไหลมาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นไทยหรือประเทศลาวก็แล้วแต่เนี่ย มันได้ผลกระทบ ถูกกระทบไปทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย ลาวก็อ่วมเหมือนกันนะครับไทยก็อ่วมเหมือนกัน นะครับนอกจากนี้นะครับ นอกจากการเฝ้าระวังแล้วนะครับเราต้อง นะครับ มีการเตือนภัย นะครับแต่ละจังหวัดนะครับที่อยู่ริมโขงเนี่ยต้องมีสัญญาณเตือนภัยนะผมว่านะ ต้องมีการเตือนให้ประชาชนว่าวันนี้มีพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนตกหนักโน่นนี่นั่นถ้าวันนี้ฝนตกหนักปุ๊บเราต้องเตรียมอพยพทันทีเลยคือต้องมีการส่งสัญญาณ ไม่งั้นจะเหมือนแม่สายแล้วก็เชียงรายคือไปไม่ทัน นะครับทำให้เกิดความสูญเสียหลายอย่างทรัพย์สินเงินทองสิ่งของปลูกสร้างแล้วก็ชีวิตของพี่น้องนะครับไปหลายชีวิตอยู่เหมือนกัน นะครับ ทีเนี้ย พื้นที่การเกษตรตัวนี้นะครับได้รับผลกระทบอยู่ 100% อยู่แล้วนะครับหลายพื้นที่เนี่ย สร้าง ความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าก็ไม่เท่ากับทางภาคเหนือเท่าไหร่นักนะครับพายุที่เข้ามาตอนนี้นะครับพายุ ยางิเนี่ยนะครับที่เข้าเวียดนามเนี่ยเมื่อ 3-4 วันก่อนเนี่ยคือตอนนี้ประเทศไทยยังไม่ได้รับผลกระทบจากพายุยางิหรือยางินี่นะครับ นะครับมากแค่เฉียวๆ แค่มันเฉียวๆมาโดนหางๆนะครับเราก็ยัง ได้รับผลกระทบประมาณนี้ นะครับแต่นักวิชาการบอกว่า ยางิเนี่ยนะครับ จะ เข้าประเทศไทยแน่ๆนะครับคือเข้าแน่ๆยังไงก็ต้องโดน แต่ว่าจะช่วงไหนเวลาไหนแค่นั้นเองครับเพราะว่านี่คือ นักวิชาการเขาก็อยู่ในวงการนี้ในการพยากรณ์แล้วก็สภาพอากาศเขาอยู่เขาวิเคราะห์นะครับเขาบอกว่า ยางินี่เข้าแน่ๆประเทศไทยเนี่ยแต่จะเข้าช่วงไหนเพราะตอนนี้หลายพื้นที่ในจังหวัดภาคอีสานเนี่ยเริ่มมีฝนตกหนัก นะครับหลายที่ก็มีน้ำท่วมบ้างแล้วนะครับแต่ไม่ได้มากนะครับแต่ริมโขงตอนนี้ครับน้ำโขงเริ่มไหลเอ่อแล้วครับ ริมโขงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยเชียงคานก็แล้วแต่นะครับหนองคายเนี่ย นะครับหนองคายนี่ อำเภอ ศรีเชียงใหม่ ลงมาเลยครับนครพนม เนี่ยติดโขงเลยครับตัวนี้มีพญานาคอะไรต่างๆตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วครับลงมาที่มุกดาหารตอนนี้น้ำเริ่มเยอะสะพานไทยลาวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองคายหรือมุกดาหารแห่งที่2เนี่ยนะครับสะพานไทยลาวตัวนี้จุดชมวิวต่างๆนะครับก็มีน้ำขึ้นมาเยอะนะครับมีรางของร้านค้าต่างๆเนี่ยตอนนี้นะครับมันก็จะต้องเฝ้าระวังนะครับนะคนที่ไปเที่ยวอะไรต่างๆก็ต้องดูจะลงไปถ่ายวิวถ่ายอะไรเยอะนะครับเพราะว่าบางทีมวลน้ำมันมาบางทีเราตั้งตัวไม่ทันเนาะมันก็จะเหมือนแม่สายนะครับนะเหมือนกัน นะครับ จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับจากการคาดการณ์เนี่ยเขาบอกว่า จังหวัด หนองคายเนี่ย นะครับ จังหวัดหนองคายเนี่ย หลักๆเลยนะครับก็จะมีน้ำไหลหลากมาจากภาคเหนือ นะครับแล้วก็ จะมีฝนนะครับลงมาอย่างหนักเหมือนกันนะครับฝนตกมาอย่างหนักแล้วฟ้าจะครึ้มตลอดทั้งวัน นะครับฟ้าครึ้มนะครับประชาชนก็ ต้องเริ่มนะครับหากระสอบเนี่ย มาเรียงไว้หน้าบ้านนะครับตามข่าวนะครับที่ลุงวิทย์ดูนะครับก็เอากระสอบมาตั้งแล้วก็วิทย์น้ำออกจากบ้านก็พอสมควรอยู่นะครับสถานที่ราชการถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะโรงเรียนนะครับเด็กๆหนูๆไปโรงเรียนไม่ได้โรงเรียนสั่งปิดหลายแห่งแล้วครับเพราะว่าน้ำท่วมเนาะมันเดินทางไปลำบากพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไปส่งยากลำบากอันนี้คือ จังหวัดหนองคาย นะครับโรงเรียนสั่งปิดไปแล้ว ต้องรอดูวันที่ 18 ถึง 19 กันยายนนี้ซึ่งเขาบอกว่าฝนจะตกหนักเหมือนกัน เตรียมตัวไว้รับมือไว้นะครับพี่น้อง 3-4 จังหวัดที่ลุงวิทย์ได้กล่าวมานะครับมวลน้ำนี่ก็จะสูงขึ้นไปตามลำดับนะครับชั่วโมงละ 2-3 เซนนครพนมเหมือนกันครับนครพนมก็อ่วมเหมือนกันฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักทั้งคืน นะครับตกถึงมันจะตกไปปลอยไม่ได้ตกหนักนะครับแต่มันตกทั้งคืนนี่ก็ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นได้นะครับหนักเหมือนกัน ตรงนี้ นครพนมก็ได้รับผลกระทบเช่นกันทางจังหวัดก็ได้เฝ้าดูแล้วก็เฝ้าจับตาดูนะครับเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน นะก็คงจะมีการเตือนภัยแล้วก็เรียกข้าราชการที่เกี่ยวข้องศูนย์ปฏิบัติการอะไรต่างๆนะครับมูลนิธินี่เขาก็เตรียมตัวกันอยู่แล้วนะครับบริจาคและตอนนี้ก็ได้เห็นข่าวว่าประเทศไทยนี่ก็ได้บริจาคถุงยังชีพไปยังประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านของเราเหมือนกัน ซึ่งก็เหมือนกันกับที่เชียงรายแล้วก็ อำเภอแม่สาย ซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ลงไปแล้วกับคณะหลังจากแถลงนโยบาย ต่างๆไปแล้ว2 วัน แถลงเงินสด 10,000 บาทซึ่งตอนนี้ก็เลื่อนไปแล้วนะครับเลื่อนไปเป็นวันที่25จากวันที่20เนาะ ก็ รอดูนะครับรอดู นะรอดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า ต้องมาดูครับต้องมาดู ทีนี้นะครับ ปัจจัยหลักๆเนี่ยหนึ่งแน่นอนนะครับภาคอีสานเตรียมรับมืออีก5 วันเนี่ย ฝนตกหนักมวลน้ำมาจากภาคเหนือ และที่สำคัญคือประเทศเพื่อนบ้านแผ่นดินใหญ่ จะปล่อยน้ำออกจากเขื่อนหรือไม่เพราะทุกปีเนี่ยได้ยินข่าวว่าจะปล่อยน้ำออกมา เพราะถ้าไม่ปล่อยเขื่อนก็จะแตก ดังนั้นต้องมีการระบายน้ำออกมา จากเขื่อน นะครับจากประเทศแผ่นดินใหญ่นะครับ อันนี้ก็ถ้าปล่อยมาปุ๊บน้ำมันต้องมาอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นแม่น้ำโขงมันเป็นแม่น้ำเส้นเดียวกัน ยาวไปเลยนะครับเนี่ยทั้งทวีปเลยแม่น้ำโขงเนี่ย เป็นแม่น้ำที่ลึกแล้วก็ใหญ่กว้างมาก ตัวนี้คือเป็นแม่น้ำสายหลักเลย มันก็เข้าไปหมดครับแม่น้ำโขงคือมันเชื่อมไปหลายแม่น้ำมาก นะครับเป็นแม่น้ำสายรองเนี่ยคือมันเชื่อมกันต่อกันหมดทั่วประเทศนะครับ บางทีมันก็ไหลไปทั่วครับเป็นคลองเล็กคลองใหญ่เป็นแม่น้ำเล็กแม่น้ำใหญ่แม่น้ำกกเนี่ยครับ ที่เชียงรายก็ใช่ อย่างยโสอะไรเนี่ยโขงชีมูลอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็ปลาจากน้ำโขงนั่นแหละ หรือแม้กระทั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยผมว่ามันก็ต้องไหลหากันแหละนะครับ ไม่งั้นน้ำมันเยอะๆมันจะมาจากไหนใช่ไหมครับ เอาดังนั้นก็ เป็นเกร็ดความรู้แล้วก็เป็นข่าวที่ลุงวิทย์ได้ เล่าสู่กันฟังนะครับเอาไว้เตือนภัยแล้วก็เอาไว้ป้องกันไว้ล่วงหน้านะครับ5 วัน นับไปเลยครับถอยหลังแล้วก็วันที่ 18-19 กันยายนนี้นะครับพี่น้องติดริมโขงนะครับเตรียมตัวรับมือ นะครับแล้วก็ฝากถึงรัฐบาลนะครับนายกใหม่นายกอุ๊งอิ๊งนะครับที่แถลงนโยบายเสร็จแล้วก็ลงพื้นที่ไปแล้ววันนี้ที่เชียงรายก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรบ้างนะครับไปผัดข้าวไป ให้ถุงยังชีพไปช่วยเหลือแบบไหนหน่วยงานราชการมากี่หน่วย นะครับแต่ที่เห็นในข่าวก็มีมาอยู่เหมือนกัน นะครับก็สร้างความดีใจให้กับประชาชนก็ดีใจด้วยนะครับที่ประชาชนได้รับการช่วยเหลือจาก รัฐบาลก็ขอให้รัฐบาลนะครับรักประชาชนอย่างจริงจังแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอย่าง สุดความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายอำเภอแม่สายหรือจังหวัดอื่นๆที่กำลังได้รับผลกระทบอยู่นะครับก็จะทิ้งประชาชนเพราะคุณได้เป็นรัฐบาลแล้ว คุณจะปฏิเสธไม่ได้นะครับอันนี้คือ คลิปนี้นะครับลุงวิทย์ก็ขอฝากไว้นะครับถ้าชอบ กดไลค์ครับถ้าใช่กดติดตาม ลุงวิทย์ด้วยขอบคุณครับ